นะฮะเป็นเรื่องของ Alien ห้า หรือ Alien ห้า เนี่ยถ้าใครจำกันได้เนี่ยมันเคยมีข่าวช่วงนึงระหว่างตอนที่ Chappie เข้านะครับก็เป็นผลงานของผู้กำกับ Neill Blomkamp อ่าถ้าใครรู้จัก Neill Blomkamp เนี่ยเขาทำ District ไนน์ ทำอ่า Elysium แล้วก็ล่าสุดคือ Chappie ซึ่งหนังของเขาเนี่ยถ้าถ้าเทียบกันกับคุณภาพใน District ไนน์ คือนี่นะฮะ Elysium คือนี่นะครับ Chappie คือนี่ฮะตรงตกเหวเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเป็นข่าวที่ออกมาในช่วงที่ Chappie กำลังจะเข้าฉายแล้วตัวของ Neill Blomkamp เองเนี่ยกับคุณ Sigourney Weaver ที่คุณ Sigourney Weaver เนี่ยก็คือนางเอกของ Alien เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเล่นหนังเรื่องเอ่อ Chappie ด้วยกันแล้วก็เล่นด้วยกันปุ๊บแล้วก็เหมือนกับว่าได้คุยเคยอะไรต่างๆแล้วแกก็ปล่อยภาพนิ่งอะไรพวกนี้ขึ้นมาอ่ะตัวงาน ภาพนิ่งพวกนี้ขึ้นมาแบบ Alien แบบเป็นเป็นเขาเรียกว่า artwork ของ Alien แล้วบอกเนี่ยจะทำ Alien ห้า หรือ Alien ภาคห้าขึ้นมานะฮะ ซึ่งตอนนั้นหลายๆคนก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเอาด้วยเฮโลทุกคนเหมือน Fox จะดีใจจะเอาด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็เกิดความผิดพลาดขึ้นนะฮะในการที่ Chappie เนี่ยเข้าฉายปุ๊บแล้วคำวิจารณ์แย่ คำวิจารณ์แย่ไม่เท่าไหร่ เงินก็ไม่ทำทั้งที่มีดาราแบบฮิวจ์แจ็คแมนซิโกนี่วิเวอร์ตัวอย่างออกมาดีทุกอย่างดีหมดเลยแต่คำวิจารณ์แย่หนังแย่มากไม่ที่พูดถึงข่าวนี้ก็เลือนหายไปนะครับประจวบเหมาะกับที่ลิลลี่สกอตเองก็ออกมาให้ข่าวว่าเขายังจะไม่หยุดทำ Prometheus หรือ Alien ของเขาคือตอนนั้นต้องเข้าใจว่าตอนนั้นนะ Prometheus ก็เหมือนกับ peak มาก peak ในแง่ที่ก่อนเข้า peak มากแต่พอเข้าฉายปุ๊บคำวิจารณ์ก็ออกมากลางๆเงินก็ทำไม่ได้เงินเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่าหายไปไม่ได้ทำแบบเฮ้ยภาคนึงเว้นอีกสองปีทำแบบมันก็หายไปเหมือนกับว่าจะไม่ทำแล้วลุงลิลลี่สกอตก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยผมทำแน่นอนรอก่อนก่อนก็จะเป็น Alien Paradise Lost สักพักก็เปลี่ยนเป็น Alien Covenant แบบที่เราเห็นทุกวันนี้ตัวอย่างเข้ามาแล้วจะจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับก็กลายเป็นว่าเรื่องราวนี้หายไปเลยว่ายังไงกันแน่นะครับซึ่งมีคนถามไปทาง Twitter ของคุณ Neill Blomkamp ว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างสำหรับ Alien ไฟว์ นะฮะก็ได้คำตอบมาประมาณนี้นะครับก็เฮ้ยเป็นมีอะไรเกี่ยวกับ Alien Project ไหมครับจะเกิดขึ้นไหมอ่าคุณ Neill Blomkamp ก็ตอบกลับว่า slim คือแบบน้อยมากมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งส่วนตัวแล้วผมผมมองว่ามันน่าเสียดายคือ ผมผมรัก Ridley Scott นะผมชอบ Alien ภาคแรกของเขาผมชอบ เอ่อ Paradise เอ้ยไม่ใช่ Paradise Lost ผมชอบเหมือนกับว่าชอบโลกที่เขาสร้างผมรู้สึกว่า Prometheus ใกล้แล้วใกล้แล้วความสวยงามของโลก และคิดว่า Alien Covenant น่าจะกลับไปสู่รากเหง้าของ Alien จริงๆว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วมันจะให้คำตอบอะไรเราได้หรือเปล่าผมผมตื่นเต้นจะได้กลับไปเห็น ความดิบความเถื่อนแบบที่ Alien ภาคหนึ่งทำไว้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันผมก็เองก็อยากจะเห็นคนอื่นๆหยิบจับอันนี้มาเล่นเหมือนกันคุณ Neill Blomkamp เองก็ส่วนหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กำกับที่เก่งไซไฟคือ District ไนน์ คือคือต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหนังไซไฟที่ผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นมนุษย์สูงมันมีความเป็นไซไฟมีความเป็นเอเลี่ยนมัน คอนเซ็ปต์มันเหนือจริงแต่ขณะเดียวกันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเรารักตัวละครได้ซึ่งซึ่งน้อยเรื่องนะครับในในไซไฟที่โอ้โหเราสนุกกับมันมากแต่บางทีเราไม่ได้รักตัวละครเราสนุกกับโลกที่มันสร้าง ผมรู้สึกได้ว่า Neill Blomkamp อาจจะเป็นการ comeback ของแกที่ได้ทำ Alien ก็ได้ว่าแกอาจจะสามารถทำให้เราแคร์ตัวละครแล้วว่าเห็นมันโดนฆ่ามันจะเอฟเฟกเราได้ แต่ว่าขณะเดียวกันค่ายคงมองว่าโหกูให้โอกาสมึงสามครั้งแล้วอะครั้งแรกโอเคครั้งสองครั้งสามมึงหนักเล่นหนักมากไอเดียคอนเซ็ปต์ทุกอย่างแย่มากอาจจะมองว่าเฮ้อกลับไปยุ่งกับผู้กำกับเก่าๆคนเดิมๆดีกว่าว่าน่าจะทำให้หนังของเราออกมาชัวร์ออกมาเรียกเสียงฮือฮาได้มากกว่าผู้กำกับที่เหมือนกับว่ายิ่งทำหนังปากกายิ่งหมดแทนที่จะเป็นคนที่แบบยิ่งทำหนังปากกายิ่งเจอใช้ Neill Blomkamp นี่คือแบบยิ่งทำปากกายิ่งหมดไม่หมดตอนนี้คือแบบเงียบไปเลยเมื่อก่อนถ้าใครพูดชื่อ Neill Neill Blomkamp ออกมาทุกคนจะแบบโอ้ยทำไรตื่นเต้นแต่เนี้ยถ้าเป็นชื่อ Neill Blomkamp ผมจะรู้สึกก็โอเคนะก็โอเคนะคือคือความทรงจำตอนนี้ District ไนน์ ยังอยู่นะแต่ว่าที่เหลือแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่คิดเห็นยังไงฮะอยากดู Alien ไฟ ของ Neill Blomkamp ไหมรู้สึกว่าเออให้ปล่อยให้ Ridley Scott แกเล่นของแกไปคนเดียวดีกว่านะครับ